เคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกได้เกือบทั้งวันที่สำคัญกรอบวันนี้ แม้ว่าจะไม่สามารถเคลื่อนตัวขึ้นไปทดสอบ 1,420 จุดได้อีกครั้ง แต่ว่าเราก็เริ่มเห็นสัญญาณนะครับที่วันนี้ยังคงยืนอยู่ในแดนบวกได้ ส่วนมูลค่าการซื้อพื้นฐานนะครับก็ยังคงเฉลี่ยอยู่ในค่ามูลค่าการซื้อทั้งหมดนะครับยังสูงอยู่ที่ 37,000 กว่าล้านบาทในช่วงนาทีนี้ ภาพรวม SET Index วันนี้เป็นแบบนี้แล้วมูลค่าการซื้อขายจะมีการปรับขึ้นตามมูลค่าที่มีการปรับวันนี้ใน SET Index หรือไม่พาคุณผู้ชมไปดู5อันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายวันนี้สูงสุดพร้อมกันครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนครับ5อันดับหลักทรัพย์นะครับวันนี้ที่มีการซื้อขายสูงสุดอันดับหนึ่งนะครับยังมาคงเป็นของทางเคทิสนะครับล่าสุดวันนี้มีการปรับลดลงมานะครับประมาณ 30 สตางค์ยืน9บาท70 สตางค์นะครับหลังจากที่วันนี้มีการซื้อขายเข้าเทรดเป็นวันแรกนะครับแต่ว่าราคายังคงปรับย่อลงมาต่ำลงมาตอนนี้ลงมากว่า 30 สตางค์แล้ว ส่วน BBL นะครับของทางธนาคารกรุงเทพมีการปรับบวกเพิ่มขึ้น1บาท50 สตางค์ล่าสุดยืน 189 บาท กลุ่มแบงก์อย่าง K-Bank ก็ยังสามารถขยับบวกขึ้นมาได้อีกนะครับอย่างวันนี้ K-Bank ปรับบวกขึ้นมา 3 บาท ยืน 189 บาท 50 สตางค์ครับส่วน Advance นะครับในกลุ่มสื่อสารวันนี้ปรับบวกมาแค่ 1 บาทเท่านั้นยืน 243 บาทหุ้นอิชิยังคงสามารถเกาะกลุ่มนะครับในกลุ่มที่มีมูลค่าการซื้อขายได้เป็นอีกหนึ่งวัน แต่วันนี้มีการปรับลดลงไปถึง 20 สตางค์ครับล่าสุดยืน 17 บาท 70 สตางค์ครับ พาคุณผู้ชมไปดูต่อนะครับสำหรับตลาดหุ้นในบ้านเราที่มีการปรับบวกแบบนี้ ตลาดภาพรวมของภูมิภาคเอเชียเป็นยังไงบ้างไปดูพร้อมกันเลยครับตลาดภูมิภาควันนี้นะครับส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในแดนลบเกือบจะทุกตลาดมีเพียงไต้หวันตลาดเดียวที่วันนี้มีการปรับบวกไต้หวันปรับบวกขึ้นมา 35.59 จุดครับขณะที่ตลาดอื่นมีการปรับลบอย่างนิกเกอิลดไป 141 จุดครับสเตทไทม์สิงคโปร์ลดไป 29 ครับฮั่งเซ็งลดไป 91 จาการ์ตานะครับปรับลดลงไป 78 จุด ตลาดหุ้นมาเลเซียคอมโพสิตนะครับปรับลดลงไป 5 จุดครับและตลาดหุ้นโซลปรับลดลงไป 2.40 จุดครับนี่ก็เป็นภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงนี้สำหรับภูมิภาคบ้านเราที่เริ่มเห็นสัญญาณการปรับลดดูเหมือนว่าจะมีตลาดหุ้นโซลนะครับที่มีการปรับเพิ่มขึ้นขออภัยครับตลาดหุ้นไต้หวันนะครับที่มีการปรับเพิ่มขึ้นแล้ววันนี้บ้านเราก็มีการปรับทะยานเพิ่มขึ้นเช่นกันแม้ว่าจะมีการบวกขึ้นมาเล็กน้อยก็ตามนะครับเอาละครับพูดถึงบรรยากาศแบบนี้แล้วจะพาคุณผู้ชมไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนหลังจากที่ SET Index สามารถฟื้นกลับมายืนในแดนบวกได้แบบนี้จะต้องมีกลยุทธ์ในการกำหนดการลงทุนอย่างไรบ้างนะครับหลังจากนี้ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เดือนใหม่นะครับพาคุณผู้ชมไปพูดคุยพร้อมกันนะครับกับคุณกิตพล ไพรไพศาลกิจครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยครับสวัสดีครับคุณกิตพลครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเห็นบรรยากาศแบบนี้ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมามีการปรับลดวันนี้เริ่มเห็นสัญญาณการปรับขึ้นแบบนี้จะไปต่อไหมครับสำหรับ SET Index ในบ้านเราครับ
ครับก็เราคิดว่ายังไม่น่าจะไปไหนได้ไกลมากนะครับ
ครับ
ตรงนี้ถ้าดูแล้วตลาดเองเนี่ย การที่หลุดพันการที่ต้องบอกว่าตลาดตอนนี้อยู่ในช่วงที่ ถ้าหลุด 1,420 ลงมาเนี่ยก็เริ่มต้องบอกว่าเป็นลบใน step ที่1นะครับแต่ว่าถ้าหลุด
ครับ
1,410 อีกก็จะเป็นลบใน step ที่2วันนี้เนี่ยกลับมายืนเหนือ 1,410 ได้แต่ก็ต้องถือว่ายังอ่อนแรงครับแล้วก็ยังไม่ผ่าน
ครับ
แนวต้านสำคัญที่ 1,420 ขึ้นไปก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ภาพของตลาดนี้กลับมาเป็นบวกได้ดังนั้นเนี่ยสั้นๆเนี่ยยังต้องระวังการแกว่งตัวผันผวนแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงครับ
ปัจจัยที่เห็นส่วนใหญ่นักลงทุนนะครับยังคงกังวลจากปัญหาเรื่องไหนครับ
ต้องบอกว่าจริงๆตอนนี้นักลงทุนส่วนใหญ่จะกังวล ว่าแรงซื้อต่างชาติเนี่ยชะลอลงไปหรือเปล่านะครับบวกกับการที่เห็นแรงทำกำไรที่คาดไม่ค่อยได้อย่างเช่นเราเห็นการซื้อของนักต่างชาติแต่ว่าก็เห็นการทำกำไรในหุ้นกลุ่มธนาคารในวันศุกร์มาแล้ววันนี้ก็ตีกลับเนี่ยตรงนี้ทำให้นักลงทุนก็ค่อนข้างจะมองว่าโมเมนตัมของการเก็งกำไรตลาดนี้อาจจะมีความไม่ต่อเนื่องหรือเปล่าก็ทำให้กังวลกันครับ
ครับ ครับ ครับแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นลักษณะการเล่นเพื่อเปลี่ยนกลุ่มของต่างชาติก่อนไหมครับหรือว่าจะเป็นการออกไปแล้วสำหรับต่างชาติที่จะไม่สนใจ SET Index ในบ้านเราครับ
เราคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการชะลอการซื้อมากกว่าครับเพราะว่าอันที่หนึ่งเขาเริ่มซื้อขึ้นมาในช่วงตลาดก่อน
ชะลอนะครับ
1,400 เนี่ยพอไล่ขึ้นมาถึงระดับหนึ่งปุ๊บอาจจะรู้สึกว่าหนึ่งแพงไปหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าเงินที่เข้ามาซื้อส่วนใหญ่เนี่ยยังเป็น
ครับ
hot money เพราะฉะนั้นก็จะมาซื้อในกลุ่มที่ก็น่าจะมีสภาพคล่องสูงนะครับแต่ทีนี้ถามว่าให้ไล่ไปต่อเนี่ยถ้าไม่ได้มีปัจจัยบวกต่างๆเนี่ยก็ไม่น่าที่จะไล่ไปไกลก็เป็นลักษณะของการซื้อและชะลอมากกว่าครับถ้าเราดูในตัวของภาพ
ครับ ครับ
ตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตร10 ปีอเมริกาก็จะเห็นว่า bond yield เนี่ยมันชะลอตัวลงในขณะที่ฝั่งของตัวค่าเงินเยนก็แข็งค่าขึ้นนั้นสัญญาณที่เกี่ยวกับจะหนุนเงินให้มันกลับเข้ามาใน
ครับ
emerging market เนี่ยโดยรวม2ตัวมันชะลอลงไปฉะนั้นตรงนี้เราคิดว่า ภาพของตลาดตรงนี้ก็จะลดความร้อนแรงลงไปฮะ
ครับแต่ว่าถ้าเทียบกันกับในภูมิภาคบ้านเรายังถือว่าตลาดค่า PE เรายังถือว่าต่ำหรือว่ายังถูกกว่าไหมครับ
เราวันนี้ถือว่าใกล้เคียงกันครับเราจริงๆแล้วไม่ได้ถือว่าถูกหรือแพงกว่าเท่าไหร่จะมีข้อดีข้อเดียวก็คือว่าถ้าปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราอาจจะ
ครับ
underperform ชาวบ้านเขาอยู่นะครับ underperform ตัวฟิลิปปินส์ตัวของทางด้านจาการ์ตาอยู่เพราะว่า
อ๋อครับ ครับ
สองคนนั้นไม่ได้มีประเด็นการเมืองมากดดันเหมือนเราก็
ครับ
ไฮไลท์สำคัญที่จะทำให้ตลาดเรามีโอกาสที่จะเป็นบวกระยะสั้นที่ดีกว่าที่คนคาดกันนี่น่าจะมาจากประเด็นการเมืองครับซึ่งวันนี้ทุกคนพยายามที่จะมองว่าเอ๊ะมันมีความเป็นไปได้ในการที่จะเจรจากัน
ครับฉะนั้นถ้ามองเป็นไปได้ในเรื่องของการเจรจาการที่จะเกิดหลังจากนี้ภาพรวมของการเมืองจะยังคงกดดันให้ SET Index ไม่ไปไหนอยู่ในกรอบดัชนีประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับตรงนี้เราคิดว่าตัวของทางด้านการเมืองเนี่ยถามว่าถ้าสมมุติว่ามี solution ที่ไม่คาดหมายแล้วจบกันได้จริงๆเนี่ยอาจจะทำให้ตลาดนี้ปรับขึ้นในระยะสั้นแต่ก็ต้องบอกว่าในระดับตั้งแต่
ครับ
1,420 ขึ้นไปถึง 1,450 เป็นระดับที่ตลาดสามารถที่จะถูก take profit หรือว่า ถูกปรับฐานเนี่ยได้ตลอดเวลานะครับก็ตรงนี้อยากจะให้มองในเชิงที่ว่าการเก็งกำไรตรงนี้เป็นการต่อเวลาในเรื่องของการเล่นซะมากกว่าแล้วก็
ครับ ครับ
ในจุดที่จะเป็นจุดเสี่ยงซื้อจริงๆเนี่ยอยู่แถวประมาณ 1,380 ถึง 1,390 ครับแต่สมมติถ้ามันตีกลับ 1,420 ขึ้นไปก็ไม่ต้องไปไล่ตามแล้วกันนะถือว่าอาจจะเก็งตลาดพลาดไปรอบหนึ่งครับ
ครับ ครับก็คือถ้าหลังจากนี้มีการปรับเพิ่มขึ้นมองว่าจะเป็นการเล่นเพื่อ take profit มากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราคิดว่าเป็นช่วงของการต่อเวลาซึ่งยิ่งขึ้นไปตรงนี้เนี่ยโอกาสที่จะเริ่มเข้าใกล้กับการเหวี่ยงจากการ take profit จะเพิ่มสูงขึ้นครับ
ครับถ้ามองแบบนี้แสดงว่าโอกาสที่มีการปรับลงก็ยังมีอยู่ใช่ไหมฮะ
เรามองว่ายังมีอยู่ครับเพราะว่าตัวหลายๆกลุ่มนี้ยังมีโอกาสที่จะเซอร์ไพรส์ในเรื่องของการประกาศผลประกอบการออกมาไม่ได้ดีมากนักในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเริ่มการประกาศผลประกอบการในตัวหุ้นกลุ่มสื่อสารนะครับ
ครับ ครับ
ธนาคารประกาศไปเสร็จแล้ววันนี้สื่อสารจะประกาศประมาณวันพุธนี้จะเริ่มมี DTAC แล้วก็จะมี Advance ตามมาฮะซึ่งเราก็ concern ว่าอาจจะไม่ได้ออกมาดีมากนักครับ
ในช่วงวันพุธนี้สื่อสารจะเริ่มมีการทยอยประกาศฉะนั้นอาจจะมีการกลับมาเล่นเก็งกำไรในกลุ่มสื่อสารได้อีกในช่วงนั้นไหมครับ
จริงๆแล้วมันอาจจะมาอยู่ในราคาสักส่วนหนึ่งแล้วครับเพราะว่าตัวของ
ครับ
DTAC เองไม่ได้จ่ายปันผลในช่วงไตรมาส 4เพราะรายการตั้งสำรองทีนี้ก็น่าจะมีการแก้ปัญหาให้มีกำไรพิเศษเกิดขึ้นมาเพื่อสามารถจ่ายปันผลได้ในช่วงที่ประกาศผลประกอบการในช่วงวันพุธนี้แต่ก็จะเห็นเลยว่าราคาตั้งแต่ช่วงต้นปีมาจนถึงวันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
DTAC จะ outperform Advance อย่างเรียกว่าคนละเรื่องกันเลยนะครับซึ่งเราคิดว่าข่าวดีเนี่ยอยู่ในราคาหุ้นไปแล้วครับ
ครับ ครับถ้าข่าวดีอยู่ในราคาหุ้นไปแล้วแล้วเริ่มเห็นสัญญาณการปรับเพิ่มขึ้นถ้าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นจะเป็นการเล่นรอบเพื่อ take profit อย่างนี้กลุ่มไหนที่ยังคงน่าสนใจสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ในการที่จะเข้าไปเล่นกำไรเพื่อเก็งเป็นรอบครับ
จะเห็นว่าวันนี้หุ้นที่ถูกผลักดันขึ้นจะเป็นหุ้นขนาดเล็กในประเทศจะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มี story เฉพาะตัว
ครับ
นะครับก็เพราะตรงนี้ถ้าเป็นคนที่อยู่กับตลาดจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันแนะนำเป็นกลุ่มได้ค่อนข้างยากแต่ถ้าจะมามองดูว่ากลุ่มไหนที่ น่าจะสนใจทยอยสะสมหรือว่ามีโอกาสที่จะดีในรอบต่อไปเนี่ยในกลุ่มที่เป็น
ครับ
turnaround ก็จะเป็นตัวของพวกอาหารขนาดเล็กที่เกี่ยวกับพวกกุ้งนะครับซึ่งราคากุ้งไม่กี่วันวันนี้ลงแรงมากเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยจะช่วยส่งเสริมแนวโน้มในการ
ครับ
turnaround ของผู้ประกอบการพวกนี้ก็จะมีพวก C-Fresh CUF ที่ได้ประโยชน์นะครับ ตัวของทางด้าน
C Face นะครับ
CUF พวกนี้ด้วยฮะแล้วก็ถ้าเป็นตัวที่
ครับ
ต้องบอกว่าถ้าเป็นตัวกลุ่มยานยนต์เนี่ยวันนี้ตัวเลข report ที่ออกมาเนี่ยถึงแม้จะ drop ลงจากปีที่แล้วนะครับในเรื่องของยอดจำหน่ายรถในประเทศแต่ถ้าเราดูว่าเอ๊ะมันดีขึ้นมา2เดือนแล้วจากจุดต่ำสุดแล้วก็ในยอดของการส่งออกรถไปขายต่างประเทศก็บวกอีก
ครับ ครับ
8% เนี่ยต้องถือว่าโดยรวมน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ครับก็การอ่อนตัวของตอนหุ้นในช่วงนี้เนี่ยเป็นจังหวะในการทยอยสะสมเพื่อมองการฟื้นตัวในรอบใหญ่ครับ
ครับถ้ารอบนี้ใครไม่มีหุ้นอยู่ในพอร์ตจะมีการจัดพอร์ตยังไงดีครับหรือว่ารอจังหวะหลังจากนี้ค่อยทยอยเข้าซื้อครับ
อยากจะให้มองการทยอยเข้าซื้อครับเพราะว่าตรงนี้หนึ่งเราอย่ามากล้าในจุดที่ควรจะเริ่มกลัวการผันผวนได้บ้างนะครับต้องบอกว่าภาพ
ครับ ครับ
medium term เรามองดีไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับเพียงแต่ว่าถ้าเรามาดูกันจะเห็นว่าวันนี้แต่ละที่ให้
อืม
fair price ของ market วันนี้เนี่ยถ้ายังไม่ได้มีการพลิกกลับมาปรับเพิ่มประมาณการของตลาดเนี่ยก็จะเห็น fair price อยู่แค่ 1,450 ถึง 1,500 นะครับเพราะฉะนั้นการมาเก็งกำไรในจุดตรงนี้เนี่ยหนึ่งมันทำได้ค่อนข้างยากแล้วโอกาสเสี่ยงก็จะค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นอยากให้การใช้การทยอยสะสมเมื่อจังหวะปรับตัวลงแล้วก็แบ่งเงินเป็นหลายๆก้อนนะเพราะว่าถ้าพลาดไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเราจะได้ดึงต้นทุนลงแล้วก็ทำให้ง่ายขึ้นครับเดี๋ยวตอนนี้อย่าพยายามคิดเรื่องเอาชนะแต่คิดว่าทำยังไงให้ไม่แพ้ก่อนครับ
ครับ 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 ครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณกิตพลครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอาละครับ อย่างที่คุณกิตพลกำหนดไปนะครับในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นะครับ มองว่าแบ่งเงินเป็นหลาย ๆ ก้อนทยอยเพื่อเป็นการซื้อไปจะดีกว่านะครับ ดีกว่าว่าไปลงทุนตอนนี้และที่สำคัญตลาดตอนนี้ ดูเหมือนจะน่าหวาดเสียวแล้วก็ไม่กล้าเข้าไปลงทุน เฉพาะคนที่รับความเสี่ยงได้ ก็จะยังสามารถลงทุนได้เพียงแค่ไม่กี่ตัว อย่างกลุ่มของอาหารขนาดเล็กพวกกุ้งนะครับที่ทางคุณกิตพลแนะไว้ก็จะมี CFESH กับ TUF ที่ยังคงน่าสนใจ ส่วนกรอบที่มองไว้การขึ้นไปทดสอบ 1,420 ในช่วงนี้อาจจะยังเห็นการไม่สามารถทยอยก้ามผ่านในเรื่องของแนวต้านด้านบนอย่าง 1,420 ไปได้ ก็ต้องรอดูจังหวะนะครับ ส่วนใครที่คิดจะเสี่ยงซื้อหลังจากนี้ครับ 1,390 และ 1,380 นะครับ จะเป็นแนวรับที่ยังสามารถเสี่ยงเพื่อทยอยซื้อได้ ก็รอดูนะครับการปรับย่อจะค่อยๆ เข้าไปทยอยเพื่อสะสมและเก็บ เพื่อจะเล่นหุ้นต่างๆ เพื่อเก็งกำไรได้หลังจากนี้ครับเอาละครับนี่ก็เป็นในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยครับเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองกันครับ